โอไฮโยสวัสดีค่ะพบกับรายการเรยูที่ Channel นะคะ แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะอยู่กับ
มีค่ะ
นะวันนี้ก็อยู่กับซิมซิมีนะคะ เอาคืนจาก Filljang Channel มา ฮิฮิฮิ
ใครดูมั่งล่ะ
ใครดูแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง ดี ไรจ้ะผมไม่พูดจริง
เจ๊โลหมดจะเอาหมดแหละ
เริ่มจาก
เริ่มจาก
เอาคืนจัดการไว้จัดการ
จัดการมาจัดการกลับครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อาจจะ เจ๊ยังไม่มีใครสอนมัน
แป๊บ
ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ลืมเติม channel เบียด ใครสอนแม่ใครสอนแม่
ใครสอนไหมใครสอนไหมใครสอนไหม ใครสอนมัน
ไม่ได้เพื่อนฉันไม่มีแป๊บแป๊บปึ๊บ
คุณยังไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ ไปเพื่อนไป
แป๊บนึงขอเวลา
คิตตี้มาสเตอร์เลย
คอมวิ
คิตตี้มาสเตอร์อะไรเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยแค่เธอเป็น
ขอแป๊บนึง
number one ต้องการชื่อนามของคุณคุณชื่ออันนี้เนาะ
โอเค
แล้วก็เขียนไปด้วยว่ารู้จักไหม อาจจะ
ดูยังไง
อุตะ อุตะ
ตามด้วย
สวัสดีก่อน สวัสดีครับ
นะ ดูดิ
สวัสดี
ค่ะโอ้โหไม่ดี
เจ๊ไม่เรียกอังเกียนนะ
นะ
รู้จัก เขียนเลยครับ
โอ้
แกล้งมาแกล้งกลับครับพี่ฟิน
จัง
จังเป็นวัก จัง ไม่มี underscore ปะ
หล่อขั้นเทพละ เหี้ย
เดี๋ยวถ่าย
ไม่มาเลย
ดูที่ใค
แป๊บใครสอนแม่
ร สอนเว้
มันไม่บอกชื่อสอน
มันบอกคนสอนนะ หาคำที่สอน
นะคะกังฟูที่ไหนนี่โหเยอะ
ของครูเคโลโล มันคือคำที่สอนไว้แล้วเจ๊ที่จะสอนอ่ะ อ๋อเลลิเสือขั้นเทพ
ดูรู้จักเราไหม
เลลูลิ เขียนดิแค่เลลิแล้วก็ตามด้วย SH ของเจ๊อะแค่นั้นพอ
อ้วนปะตือ
อาจารย์
ดึงโดนดึงโดน
ไอไก่ทรยศไอไก่นรก
โดนแน่ๆ เดี๋ยว หา
ไอไก่นร
ข้าวเหนียวเดี๋ยวหมูเนี่ยมากจะให้เช็ดกระจกนะ
ก ค่ะ
เนี่ยมันมือเปียกๆเนี่ย
ขอใหม่อีกแล้ว
นี่เอาดึงมา ดึงไอ้ตะกร้าไอ้ใบมะเกี้ยเอามือใส่
กดไลค์ติดตามและแชร์
เปิดครับ
มีไหมแป๊บ
แบบอะไรนี่จะเปิดไปนี่เขาก็
ตามเลย
เอา
แป๊บ
เคแบบ
มึงไปเตือนมึง
ก็ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยว
เจ๊ต้อง SH ด้วย
เอาข้าวเหนียว เอาอยาก รู้สิบอกหมอนจะ ไปแค่ดีแต่กระดังไว้อย่างเดิม
นักแฮ
อาม่าหน่อยเยอะเลย
นักแฮ ที่ดีที่สุดในโลกว้าวว้าว
ไว้ ใส่ดีๆอย่างเดิม
อาจจะปะเนี่ย
ดังเข้าไปดีๆตรงสิ
กันอยู่
อีกนิดนึงเที่ยว
อย่าไม่ดิมึงเจอตัวเอง
ให้ตรง เออ ทำมีอะไรติดขัด ไป ถ้าวันนี้ต้องเก็บน้ำ
เคยสอนดูรู้
ถ้าเรามาข้าวเหนียว
ค่ะ
เนี่ยวันนี้หนูต้องเก็บเรามาจะเปิดแก้ได้
ค่ะ
เนี่ยอีไหนไม่ดีทิ้ง
โอ้
แล้วมาเก็บทิ้งหมดแล้วป้าใสก็บอกโดนทิ้งไงหมด
พี่เก๋เคซี่เนี่ยเป็นคนสอน
เขาให้โดนทิ้งไงหมด
ได้จังนะเค
ต้องเก็บ
เกมเมอร์
เห็นเคซี่ใหม่ที่ดังที่สุดเรน
ไม่เก็บแล้วโยนทิ้งให้หมด
มาซะ
เรนเรน
ของที่ของหนูชั้นของหนูเนี่ย
เขียนดิกิปุริเกปิ
ไม่รู้สิ
ต้องเก็บไปโยนใส่ขยะ
กิตี้มาเตอร์ แล้วก็ชินนี่ชอยแล้วก็
เก็บมาก็ไม่เอา
มาเตอร์อะไรเนี่ย มันไม่ก๊อปปี้มา
ขี้เกียจ พอดีแฮปยังไม่มีใครสอนแป๊บแป๊บแป๊บมีใหม่แป๊บ
กิปุริตาม ต้องอันนั้นเลยนะ
อืม เดี๋ยว มาคนเยอะ L L
นู่นไหนกิปุริเอชด้วย
จะ
ขัดลอกมาเลย
จะต้องการโอเค อืม
ดู
เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ไปจัดการพวก เกปุริ เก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 ปุริ
เอาชินิชอย ลองเอาชินิชอยชินิชอย
ชินิจัง
อันแรก
หลังจากที่ฟินโพสคลิปนี้อย่างหลังจากที่ฟินโพสคลิปล่าสุดไป ก็ได้เกิดปัญหาขึ้น
เดี๋ยวพ่อหมอ
ค่ะ
เอาไก่กรอบอีกเปล่า
เอาอีกค่ะ
เอาอีก
ฮะ
เอาอีก
ที่ละไอตก
เอาป่ะ
เอา
หรือเอาไก่อบซอส
จะเอาไหน
แกเอาซอยก็ได้
อาจจะเกลซอสเหลือแค่ถุงเดียว
อ๋อ
ฮะ
เอาไก่กรอบดีกว่าไก่ซอสเหลือแค่ถุงเดียวนะเจ๊
เออ
ถุงเดียวแล้วหมดเลยแล้วหมดแล้วหมดเลยนะ
เออ
หาย
เป็นใจชาแนล จุดจุดจุดพูดจริงๆเลยนะ สามีหิพี่เฟอร์
จริงเหรอเขียนนี่จริงเหรอ
แชร์ให้ฟินดูดิ อยู่ปะวะอ๋อไม่อยู่โอเคห้ามยุ่งกับสกายพี่บอกเลย
จริงเหรอเขียนนี่จริงเหรอ จะเอาไอ้เกียนอีกหรือเอากวนตีนนะเลือก
โน้ม
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไหนก็รู้อยู่แล้วนะ
ไม่ก็รู้แล้วนะเราเป็นผู้หญิง
ยังไม่ใช่เพื่อนมันด้วย
หาคนดิ นิโกะอ่ะ
นิโก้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 
เดี๋ยวหาเลยได้นิโกะชาแนลดิ
แล้วก็แชร์นี่
อ่ะพี่ฟิลิคุง
นี่คุณยังไม่มีใครลอง
ฟิลิคุงจัดไป ลอง
นะครับ
ก๊อปปี้อ่ะ
มาปุ๊บเราจัดให้ปั๊บครับ
เนี่ย รู้คนดังไงโอ้โหเป็นแค่อย่างงี้เนาะ
คนดังไงมันก็คนดังอยู่แล้ว โห รู้สึกว่า
กิสติมาเตอร์
จิตี้มาเตอร์ลองแล้วใส่เลือดโหด
ไม่ลอง
ใส่เลือดโหด
อาจจะไม่เหมือนนะอาจจะไม่เหมือนไง
ทีนี้ชายัง
ชินิชายังไอชินิชายลองชินิชายไปแล้ว
แต่ที่สุด
ในที่สุดมิสั่ง
โอ้ยนี่มันรู้สึกว่าจะจากคลิปนั้นนะ
มิสวะเคียวจิ มิสวะเกจิ เจ้าจงมาสถิตอยู่บนชิมชิมิซะ เฮ้อ คือ
เจ๊ไอหัวแค่นี้ยังรู้และอะไรเอามาจากไหนคลิปวิดีโอยัง เราเอาจาก
แบบ
อาจารย์อาจารย์
แบบเลยอ้าย
โอ้ my god
ผิดเองทำไมเถอะ
ไทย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 
เขียนไทย
แตงไทยมันทำยาก
ทำไมไม่ได้วะ
แตงไทยมันทำยา
ฮาร์ด มิสวะเคียวจิได้ละ
ก
คู่รักหน้าเหมือนเส้นในกิ้งอาจารย์โอ้รู้จักใครสอนใครสั่งใครสอนอยากรู้
เจ้า รู้จัก ใครใครสอนใครสั่งใครสอน ไปสิ
นักวาดรูปที่สุดน่ารักจริง ฮะคริสตี้มาเตอร์
มาเตอร์ กับกอน โอ้ขนาดในเรื่องนั้นยังเป็นอย่างนี้
มิสวะเคียวจิ แม่แกจะสอนที่พี่คุณแคทไปก็เป็นอย่างนี้ ดูดิ ชื่อยาวจังวะ
เจ้าเหลือเกิน มึงไม่สวัสดีกูเอาวันนี้ก่อนแล้วถูกไหม
คุณหลักคู่จินชินคู่จิน
เข้า ไปเขาดีเขาไปดี
คู่จินกิบบุรี
ดูดีมีข้อมูลอยู่แล้วเหรอ
กูอยากรู้
ใครสอนวะ
คือเค
ใครสอนใครสอนมึงวะ
คิด ฮะเก
สุระ
เคยสอนเองก็อยากบ้า อ่ะอันนี้
เองสอนเองตัวเองสอนเองไปปะตัวเองสอนเอง
อ่ะอันเนี้ยเธอเก็บบอกคู่จินโซแล้วที่ฉันส่งแกไปตายแน่ สามสองไม่ได้นะ อ่า พี่โซลันดูซิจะเป็นยังไง
คีมองคีมอง
สามีกิบบุรี
ไปเจ๊จำได้ไหมในเกมจิตเกมรหัสที่รักอ่ะ
เนี่ยคิวมอน
เด็กคิว คีโม
คิวมอนคิวคิวคิวอ๋อไปของคุณ
คีโม
ไอ้ของกู
ช่างตลกจริงๆเลยนะ จริงไหมคะ
ไม่รู้สิเฮ้ ย่า ไอ้ฟินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะถามแกไปเรื่อยๆอัด
เรา ก็จะลอง
เอ๊ะเหลือพี่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่พี่นิว
เดี๋ยวพี่นิว มาเอาให้ครบ
พี่นิวพี่นิวพี่นิวเราจะเอาคนดังนะคะ
จะป๊าป๋าป๊าป๋า ย่าย่า
พระป่าฮาตะลุยโลก
เนี่ย แฟนทอง
ถั่วงอกอะไรไงเข้าใจว่าใน
ละ เข้าปากมือเดี๋ยว
อาหารเคซีอ่ะ ถั่วงอกอ่ะรู้ไหมถั่วงอกอะไรอ่ะ รู้ไหมว่าใครอ่ะถั่วงอก
ไอ้โตไง
ไอโตเจ๊เอาของไอโตดิ
เอาลงแล้ว
ไอตูดอยู่ไหน
แป๊บ
ไอตูด ไอตูด
ไอ้โต
ไอตูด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 
ไอ้ตุ๊ดนี่ไงเราไปแล้ว
อ๋อเรามาแล้วไอตูด มันบอกว่าอะไรนะ
แฟนทองอ
ไอตูดนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใครต่อดีวะ
ไอตูดไอตูดไปแล้วไอตูดไปแล้ว
สตีฟแฟมิลี่ ไม่ค่อยลงคลิป
แฟมิลี่
ลงเรื่องนี่หว่าไม่ได้เห็นมั้ง
งั้นเดี๋ยวลองเลลูลี่อีกรอบหนึ่งนะ
จะโดน
มันจะคืออะไรอ่ะ
พี่วอที่เป้ไหมทีนี้รู้จักใครสั่งใครสอนมาไหม
ใครสั่งใครสอนมึงวะ เอ็นเคซี่
เคเคซี่
แล้วรู้อะไร
คือ
อะไรคุณแคทเกมที่ดังที่สุดในประเทศไทย เสียงน่ารักมากอ๋อเฉีย
เดี๋ยวเราคนหนึ่งดิใครดีไว้ออกกันแนลดิซึม
มามังกี้ มามังกี้กัน
ข้าวหอมวันนั้นหนูเอามะม่วงแช่อิ่มลงมาป่ะจากรถอ่ะ
ต้องถามเหนียวหนูไม่ได้หนูมันไม่ได้กับหนูอะ
ลงมาหรือเปล่า
มันจะแช่อิ่มในรถเลย พี่ที่สุดที่สุดเลยลูก แล้วพี่การดิแล้วพี่การ พี่การดิ
ไอ้ลึกไม่รู้
แล้วพี่การเจการอ่ะการเนี้ยการไม่ใช่การนี้ไม่ใช่การนี้ อันนี้มันการเนอร์ลิซึม
คัดชาดิ
คาชะ ดูดิคาชะจะเป็นไงการเนอร์ลิซึมอ่ะ การแบบอ่ะเมื่อกี้แบบ ใครรู้ก็บอกไว้นะการที่เป็น อะไรอันนั้นอ่ะ
เอ๊ะการจาก cast เกมเมอร์รัก cast คน cast เกมที่ cast เกมสนุกอ่ะ
แค่แกสนุกจริงว่ะ
ฟินเจ้า Channel I love you ดูดิ
ดูด้วยจะเปลี่ยนเป็นอะไร
You wish you Merry Christmas I love you
I love you อีก
ใครสอนไม่อยากรู้อ่ะ
ใครสั่งใครสอนมึงไม่มีใครสอนมันพูดเอง
โอเคเดี๋ยวไปสอนก่อน ขอตู้ไปสอนไอ้เจ้าไก่นี่ก่อน
บอกว่า บวมปากเจอด้วยเขียนไป ในจริงยังไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้โห
อีวิโชอะไรคิดมา
Merry Christmas we wish you มันผ่านมาแล้วยะ
ไอ้บักเก็ต
เออ
เสียที่ยังไม่มีใคร หาเราไอ้บักเก็ตอะแล้วมันก็จบไปแล้วด้วย
จบไปนานแล้วยัง
โมชิโมชิโมชิ หลุดตลอด เพราะว่าตอนนี้ไวไฟไม่ค่อยดีนะ
เออ
วิพี่ชัวเลย
โอเคมา
นา วิชัว ชิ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 โมชิโมชิ
มาสั่งสอนกันมันในคลิป
โม ชิโมชิ
ใจ Channel อ่ะอันนี้พิมพ์ว่าอะไรดีวะ
เอาก็จะเพลงว่า อะไรวะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ถังแตกอ้วนถังแตก และอ้วนถังแตกอ้วนถังแตกยังไม่รู้ว่าอ้วนยังไงอ่ะ เพราะว่าอ้วนแบบเสื้อที่เราใส่แบบขาดเลย
อ่ะ
ถังแตก ยังไงอ้วนถังแตกคืออ้วนอะไรอ้วนใหญ่อ้วนที่อ้วนที่สุด
ได้ต่อดีวะ
และแคสห่วย
ไม่เอาแคทหัวไม่เอาทำร้ายจิตใจ
ทำไมเฉยปากเจอ
ไม่
จมูกโด่ง
อืม
เป็นซูนิโอ
ไม่อ่ะไม่จอยอ่ะ
และอะไรวะ จะพูดมาก
จอย โอเค
ปิตาเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้
มันโมชิโมชิอะไร
จีจ๋า
ละเอียด นี่มันอะไร โอเคถามว่าอะไร
เจ๊อื่นรักด้วยเหรอเนี่ยอื่นรักด้วย
ต้องไปบัก
น่าเป็นแคสนักแคสเกมที่น่ารักและเสียงน่ารักด้วย
ของตัวเองดิ
คุณเสียงไม่น่ารักเลย เข้าใจไหมคะ น่ารักโคตรที่สุด
เนี่ยฮะแอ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 ะ
โมชิ โมชิ เดี๋ยวเราไปเขียนดิคำที่ผมที่ฉันสอน
ผมใจกับตัวเอง ผมใจตัวเองแป๊บ
สอนอีกดิ กำลังฟิน
เดี๋ยวค่อย
กำลังฟินเลย อยากต้องแล้วคุณ
ไอเล็กอยู่ แต่ว่าสอนไปแล้วไม่ใช่เลย
หรือว่าเราเขียน นี่เราเขียนผิดอ่ะ หรือว่าที่เราสอนเราเขียนผิด
บอกเลยว่าฟินเลย
เร็วดิเล ลู
ช่างภาพคนนี้หรอก
มันสอน
แค่นี้แล้วกันนะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าหลังจากที่เรากินเนยคำไปแล้ว2กล่องแล้วก็อ้วกแตกเรียบร้อย โอเคนะคะ ไซโยนาระบอกสิคะ
ไซโยนาระ
โอเคไซโยนาระ